สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้หล่าหมอนกิ่วจ้าพี่น้อง พามากินจุ จุเนื้องัว 30 กีบห่อตับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วห่อตับ มา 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 เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเจาะส้อมเฮียนอยู่ข้างๆ แหมจ้ะ <laughs> มา ก่อนกินอีหล่าหมอนกิ่วมีสูตรแจ่วเพี้ยขมๆ มาฝากจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดแจ่วก่อนจั่งค่อยจุนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเพี้ยไว้ฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง เพี้ยใหม่ๆ จ้ะ ใส่บักพริกป่นบัดนี้ เผ็ดตามชอบ พริกป่น ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง มันจั่งค่อยสิส่วง คันบ่ใส่มันบ่ส่วง ต้องแนวนัวๆ น้ำปลาจ้ะบัดนี้ จะฟ้าวใส่หลายมันสิเค็ม ขาดบ่ได้คือนี่เด้อพี่น้อง ไปซื้อเนื้อมาจ้ะ เพิ่นให้ดีแท้ๆ มาเลยนี่ ใส่ลงไป มักขมก็ใส่ขม เอาขมโสตายเลยมื้อนี้ โอ้ย นี่นะ คนบัดนี้ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้อง อีหล่าหมอนกิ่วก็โดนๆ กินจ้า ย่างกายเขียงเนื้อหอมหวนๆ โอ้ คือสิจุแซ่บแต่ก็จัดจักหน่อยจ้ามื้อนี้ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ขมโสตายอีหลี ได้รสแล้ว ใส่ผักชีหอมเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอมผักชีจ้ะ หั่นไว้ ใส่ลงไป ใส่หอมหลายๆ ใส่หอมหลายๆ คนบัดนี้ เห็นชัดบ่น้อพี่น้อง คนดีๆ คักๆ ก่อนเด้อ เหนียวข้นคักพี่น้อง ว้า ใส่หอมหลายๆ บ่ล่ะ มามามา จุนำกันจ้ะ จุนำกัน มาพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้ว แซ่บจวดจ้ะบัดนี้ มาพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้วจ้ะ แจ่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้ะ มามาแซ่บๆ นำกัน ขอโทษขออภัยอีกครั้งเด้อ ผู้พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ผู้บ่กินดิบ บ่มักขมกะ โอ้ย จ้ำแจ่วเพี้ยก่อน จับ ผ้าขี้ริ้วพันตับ ผักแกล้มก็มีหลายแนวเด้พี่น้อง บักเขือ ผักแพว ผักชีลาว กะหล่ำ อันนี้ผักกาดขาว บักแตงจ้ะ หอมเปรย์ ชีหอม หลายแนวพี่น้อง บักถั่วก็มี มา มาจ้ะ มาแซ่บนำกัน ผักขี้ริ้วกับตับพี่น้อง ตุ้ยคำเขาใหญ่ๆ คักขนาด ผักขี้ริ้วห่อตับพี่น้อง โอ้ ขม ขมขนาด มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ จุจ้ะจุ ขอโทษขออภัยอีกครั้งเด้อ สำหรับผู้บ่กินดิบแม่จ้ะ อันนี้ก็โดนๆ กินดอกพี่น้อง คิดอยากหอมหวนหวน ข้าวเช้าเด้อจ้ะ จะเป็นลูกเต๋าเลย คุยคำเขา เออ ลูก พี่น้องมานับเบิ่งเด้อ ว่าอีหล่าหมอนกิ่วสิกินได้จักคำจ้ะ ปกติซอยจุ๊บ่ค่อยถนัดปานใดดอกจ้ะ กินได้บ่หลายปานใด แต่ว่าคันก้อยขมนี่ มักคักอยู่ เพราะว่ามันคลุกใส่เลือดใส่หอมหลายๆ แหมจ้ะ ผักห่อตับ ห่อผ้าขี้ริ้ว ขมโซตายเลยเด้พี่น้อง 30 กีบพันเนื้อ 30 กีบ ผักขี้ริ้วพันตับพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง เหลืออยู่สองสามตอนจ้ะ กินบ่เบิด อันนี้ เดี๋ยวสิเอาไปก้อยต่อ ไอ้เนื้อซื้อมาก็บ่ทันได้เฮ็ดเบิดดอกจ้ะ แบ่งมาจุก่อน อยากกินแจ่วเพี้ยขมๆ แหม คักอยู่พี่น้อง ไคอยู่ คนอีสานก็มักกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อ จริงๆ ก็ที่แรกก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง จัดจักหน่อยว่าส่งคิดอยาก ย้านหมู่ว่าให้นั่นนะ <laughs> ย้านไทพี่น้องว่าให้ โอ้ย ผู้สาวอิหยังคือกินก้อยกินตับ เอาล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวอีหล่าหมอนกิ่วก็สิมาขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าหมอนกิ่วเพื่อเป็นกำลังใจแหน่ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้อีหล่าหมอนกิ่วนำเด้อจ้า สุดท้ายนี้อีหล่าหมอนกิ่วก็ขอให้พี่ให้น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีมีความสุข กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดี ได้เลขรางวัลที่ 1 ร่ำๆรวยๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า